สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวจากบันทึกการเดินทางสู่อมตะของมนุษย์ บทแรกเลย หมู่บ้านชายป่า
ค่ะ มาดูกันที่ตัวเอกของเราเด็กชายฮั่นลี่กับเหตุการณ์สำคัญที่เปลี่ยนชีวิตเขาไปเลย
จากเด็กธรรมดาในหมู่บ้านสู่เส้นทางที่ไม่คาดคิดจริง ๆ เรื่องมันเริ่มที่ชีวิตประจำวันของเขาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เริ่มที่กระท่อมหลังคาดินฟาง ฮันลี่คนในหมู่บ้านเรียกไอ้ทึ่มรอง ตื่นขึ้นมาบนเตียง
ทางข้างก็มีพี่ชายนอนอยู่
อืแล้วก็ได้ยินเสียงพ่อแม่คุยกันเบาๆ จากอีกฝั่งกำแพงดินเก่าๆ ที่เริ่มร้าวแล้ว
ไอชื่อไอ้ทึ่มรองนี่มันมีที่มานะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ฉลาด
อ๋อค่ะค่ะจำได้ ชื่อจริงเขาฮันลี่ ผู้เฒ่าจางในหมู่บ้านตั้งให้
แต่ที่เรียกว่าไอ้ทึ่มรองเพราะมันมีคนชื่อไอ้ทึ่มอยู่ก่อนแล้ว
แบบนั้นเองเหรอคะ นึกว่ามีอะไรซับซ้อนกว่านั้น
แต่จริง ๆ แล้วฮันลี่นี่แหละที่คนมองว่าฉลาดสุดในหมู่บ้านเลยนะ
อ่าใช่ใช่ถึงภายนอกจะดูธรรมดา ผิวคล้ำๆแบบเด็กบ้านนอกทั่วไป
แต่ข้างในนี่ความคิดโตเกินวัยอายุแค่10 ขวบเอง
ลึกๆก็มีความฝันอยากจะออกไปจากหมู่บ้าน อยากไปเห็นโลกกว้าง
ครอบครัวเขาก็ใหญ่นะ มีตั้ง7คน
ใช่ค่ะ ชีวิตก็คงไม่ได้สบายนัก แต่ก็ดูมีความสุขดีนะ
ฮันลี่เป็นลูกคนที่ 4 แล้วก็รักน้องสาวคนเล็กมาก
อืม เห็นว่าวันนั้นที่เข้าป่าหาฟืนก็ตั้งใจจะเก็บผลไม้ป่าสีแดงๆที่น้องชอบกลับไปฝากด้วย
น่ารักดีนะ แล้วพอกลับมาถึงบ้านนี่แหละ จุดเปลี่ยนก็มาถึง
ใช่ค่ะ พอกลับมาพร้อมฟืนกับผลไม้ก็เจอแขกคนสำคัญ คือลุงสาม
ลุงสามนี่เป็นญาติที่เรียกว่าได้ดิบได้ดีที่สุดในตระกูลเลยมั้ง เป็นเถ้าแก่ร้านอาหารในเมือง
แล้วก็เป็นคนที่เคยช่วยพี่ชายคนโตของฮันลี่ ให้ไปเป็นลูกมือช่างตีเหล็กด้วย
การมาครั้งนี้ของลุงสามนี่ไม่ธรรมดาเลยนะ เอาโอกาสใหญ่มาให้
ค่ะ เขามาบอกว่าร้านอาหารของเขาเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากสำนักเจ็ดแก่นแท้
เป็นสำนักฝึกวิทยายุทธที่ดูมีอิทธิพลแถวนั้น
ตัวลุงสามเองก็เพิ่งได้เป็นศิษย์สายนอกของสำนักนี้ก็เลยได้สิทธิพิเศษ
สิทธิ์ที่ว่าคือ แนะนำเด็กอายุ 7-12 ขวบ เข้ารับการทดสอบ
ใช่ค่ะ เพื่อเป็นศิษย์สายใน ซึ่งเขาจัดสอบกันทุก 5 ปี แล้วเดือนหน้าก็จะจัดพอดี
แล้วทำไมต้องเป็นฮั่นลี่ล่ะ
ก็เพราะว่า 1 คือลุงสามไม่มีลูกชาย 2 คือฮันลี่อายุ 10 ขวบอยู่ในเกณฑ์พอดีเป๊ะเลย
ลงตัวเลยนะ ตอนแรกพ่อแม่ฮั่นลี่ได้ยินเรื่องนี้ว่าไงครับ
พ่อเขานี่ลังเลเลยค่ะ พอได้ยินคำว่าเจียงหูกับสำนัก มันฟังดูแบบไกลตัวน่ากลัว
ก็คงกังวลตามภาษาพ่อแม่แล้วนะ
แต่พอฟังถึงประโยชน์ที่จะได้ถ้าสอบผ่านก็เริ่มคิดหนัก
ประโยชน์ที่ว่าก็มีฝึกวิทยายุทธฟรี
มีเบี้ยเลี้ยงรายเดือนให้ด้วย
และถ้าสอบไม่ผ่านล่ะ
ก็ยังมีโอกาสเป็นศิษย์สายนอกเหมือนลุงสาม ช่วยดูแลกิจการให้สำนักก็ยังดีกว่าอยู่หมู่บ้านเฉย
อืม พอฟังแบบนี้แล้วพ่อก็เลยตัดสินใจอนุญาต
ค่ะ ลุงสามดีใจใหญ่เลย ให้เงินมา2 เหรียญกำชับให้บำรุงร่างกายฮั่นลี่ดีๆ เดือนหนึ่งก่อนจะมารับ
ส่วนฮันลี่นี่ต้องพูดถึง ตื่นเต้นสุดๆ ความฝันจะได้เห็นโลกภายนอกเป็นจริงแล้ว
เวลาเดือนหนึ่งก็ผ่านไปเร็วมาก ลุงสามก็กลับมารับตามสัญญา
ตอนนี้พ่อแม่ก็มีคำสอนให้ พ่อก็เน้นเรื่องซื่อสัตย์อดทน อย่าไปมีเรื่องกับใคร
ส่วนแม่ก็ห่วงสุขภาพตามประสาแม่ ให้ดูแลตัวเองดีๆ กินอิ่มนอนหลับ
แล้วก็ถึงเวลาต้องไปจริง
ค่ะ ฉากที่ฮันลี่นั่งบนรถม้า มองพ่อแม่ยืนส่งจนลับตาไปแล้วเนี่ย
ๆ คงรู้สึกใจหายเนาะ
ใช่ค่ะ ต้องกัดปากกลั้นน้ำตาไว้ถึงจะดูเป็นผู้ใหญ่ แต่ก็ยังเป็นเด็ก10 ขวบที่จากบ้านครั้งแรก ความคิดถึงบ้านก็คงถาโถมเข้ามา
แล้วก็คิดว่า วันหนึ่งถ้าร่ำรวยแล้วจะรีบกลับมาหาครอบครัว
แต่ตอนนั้นฮันลี่คงไม่รู้เลย ว่าการเดินทางครั้งนี้มันไม่ใช่แค่ไปหาเงินทอง
ไม่ใช่เลยค่ะ มันคือจุดเริ่มต้นของเส้นทางที่ต่างออกไปมาก
เส้นทางที่เรียกว่าการบำเพ็ญเพียร
ๆ ใช่ค่ะ การฝึกฝนเพื่อก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ ไปสู่ความเป็นอมตะ ซึ่งพอถึงจุดนั้น
เงินทองที่เคยฝันไว้ก็อาจจะไม่มีความหมายแล้ว
มันกลายเป็นการตัดสินใจเล็กๆ ที่นำไปสู่โชคชะตาที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คิดไว้เยอะเลย น่าคิดนะครับว่าบางทีโอกาสเล็กๆ น้อยๆในชีวิตเราเนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนทุกอย่างไปเลยก็ได้ โดยที่เราไม่รู้ตัวเลยในตอนนั้น